คลิปอะไรนักหนานะฮะ
อ้าวพี่หลุยคนเราในคนไทยเนี่ยโกอินเตอร์กันเยอะนะ
ใคร
เห็นไหม อ้าวลิซ่าไงพี่
โอ้ยลิซ่านะเขาดังมาตั้งนานแล้วเขาดังตั้งแต่เขาอยู่กับฟิลิปแล้ว
ไม่ใช่
ลิซ่าไหนอะ
ลิซ่าแบ็คพิงค์พี่
แบ็คพิงค์
ใช่
ไทยมิลลีก็ไปดังเมืองนอก
มีมิลลิดังเมืองนอก
โธ่พี่ต้อยแค่โกอินเตอร์ผมนี่ไปผ่านที่รังสิตมาพี่
ทำไมอะ
โกฮับโกเฮง ตอนเนี้ยโกจนหน้าชาเลยอะ
ตั๊กทำเป็นพูดไปนะเอาจริงพี่นุ้ย
หยอก
ตั๊กเนี่ยเขาก็โกอินเตอร์นะ
โกอินเตอร์ยังไงอะ
อ้าวรัสเซียเนี่ยเขากวาดมาหมดแล้วนะ
อ้าวพี่แย่งผมเอาผมเอาอะไรทีนี้อยากไปเล่นอัมพี่ตั้งแต่ซาเวเลตพี่รู้มาก
มันไม่แย่งกันอ้ามก็เอาเรื่องจริงดิ
ขยันอำมันเหลือเกินไอ้เรื่องนี้เผาๆบ้างเหอะก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น character แล้วพี่ไปขยี้อย่างนี้น้องมันจะทำไงอะ
อย่าง2 เดือนที่แล้วที่พี่ไปผมยังไม่พูดเลยพูดทีเดียวจบเลย
เมื่อไหร่วะ ไม่เคย
ไม่ก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอไปอำเขานะแล้วเขาเกิดหนีขึ้นมาแล้วเขาไม่อยากอยู่วงการ
เห็นด้วยนะจริงๆเลยนะเนี่ยชอบมาอำหนูเนี่ยอำนั่นว่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่วันหนึ่งนะผมจะหนีแล้วนะ
จะไปไหนกันเหรอคะพี่ๆจะไปไหนกันเหรอคะพี่ๆสนใจรถเท่ๆขับสบายๆสักคันไหมคะนี่เลยค่ะพี่หนูขอแนะนำคันนี้เลยค่ะตัวอย่างรถแต่งของโชว์รูมเราใหม่ Hilux Revo DZ Edition มาพร้อมช่วงล่างใหม่ GR Sport Suspension รับรองขับสบายหนึบเกาะถนนมากับชุดแต่ง Z Runner ใหม่ล่าสุดพร้อมล้ออัลลอย Exclusive Design จาก Lenso และบันไดข้างเสริมให้ดูเต็มมีสติกเกอร์ Z Runner ติดท้ายรถทรงไม่แบ๊แต่แส Runner นะคะ
โอ้โห น้องเมย์จ๋าบอกเลยนะของดีเลยนะครับเนี่ย
ดีที่สุดเลยค่ะพี่เพราะรถรุ่นนี้ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ GD Super Power ที่ประหยัดกว่าที่คิด มีระบบ IR หัวฉีดอัจฉริยะช่วยให้ประหยัดมากขึ้นอีกด้วยนะคะ
โอ้โห ถ้ามันจะเท่นะจะเฟี้ยวกันแบบนี้นะจัดมาเลยนะครับผม Hilux Revo D Z Edition เนี่ยให้พี่1คันเลยนะครับแล้วพี่นะฮะจะขับคันนี้นะพาเมียแล้วก็พาลูกว่าไปเที่ยวไม่ใช่ฮะพาลูกสาวพี่ไปเที่ยวนะครับผมจัดมา1คันเลยครับผม
จัดไปเลยค่ะพี่
ซื้อรถยังจองรถยัง
เรียบร้อยแล้วครับผม
ของเขาดีของเขาดี
กดใส่ตะกร้าเลย
กดใส่ตะกร้าสีเหลืองข้างล่างนี่นะ
ต้องมาซื้อโชว์รูม
พี่ว่าถึงเวลาที่บอลจะต้องโกอินเตอร์แบบจริงจังเว้ย
เพื่อพี่บ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเพลงมีก็ตดแมวไปขออินเตอร์พูดไปส่ง
ไม่บางคนก็ไม่มีเพลง
ไม่คือจะบอกว่าถ้าโกอินเตอร์ให้น้องผมไปกันเลยตอนนี้เขาไปมาแล้วสิงคโปร์ นี่ออสเตรเลียไปมาแล้วรอบนึง เจ้าภาพชอบจะกลับไปอีกแล้ว งานฉลองอะไรฉลองจิงโจ้คอกใหม่
อันนี้แต่อันนี้ไม่ได้ไปเต็มวงไปกับดีเจลีโอ ไปเปิดทำเหมือนสติโบเกะทำเป็นงาน EDM แต่ว่าเขาจัดให้จิงโจ้ฟาร์มจิงโจ้เขาอะใหญ่สุดในออสเตรเลียนะ
จริงๆ
ใช่เพราะว่าปีที่แล้วอะเขาให้คนในประเทศจัดใช่ไหมทีเนี้ยจิงโจ้อะไรเขาเลี้ยงเหล้าพวกเครื่องดื่มอะมันเมาเลยสิพี่ ข่าวดังเลยในออสเตรเลียมีแม่พาลูกมาด้วยไงกระโดดกระโดดกระโดดลูกหล่นคอหักตายเป็นข่าวให้ผมไปจัดใช่แต่ให้หาฮอแบบ
สูง
ห้องสูงหน่อยเพราะพวกนี้เมาแล้วกระโดดสูง
หนูฟังพี่นะ อันนี้หนูฟังพี่นะ หนูต้องดูดให้น้อยลง
มันไม่ผิดที่กูมันผิดที่มึงมึงพูดก่อนกูไปจัดงานจิงโจ้อะกูก็พูดไปจบสุดท้ายกูก็กลายเป็นคนเบื่อกัญชา อะไรของมึงวะ
มึงก็พูดซะน่าเชื่อถือเชียวแต่ลูกจิงโจ้โดดมาลูกตกคอหักด้วย กระเป๋า
กระเป๋า
มันพูดน่าเชื่อถือไง
แต่แจ๊คเขาไปมาแล้ว
ใช่ครับ
ที่ไปถ่าย MV เพลงอะไรนะ
Very Happy
ไม่คือ ถ้าผมไปแล้วเพื่อนไปแล้วถามว่าไปโกอินเตอร์แล้วอยู่ต่างประเทศจะไปหาที่ไหนให้เขาอะ
โอ้โหถ้าอยู่ต่างประเทศต่างประเทศง่ายนะเผลอๆไม่ได้ขึ้นร้องอะ
แต่พื้นก็ไปแล้วอะ
เรื่องแต่พื้นก็เอาแล้วส่งพระกามแล้ว
ผีเจาะปากมาพูดหรือไง
เล่นนะ แล้วไปอย่างนี้ร้องเพลงฝรั่งได้เหรอ
ได้ฮะ
ไปได้
ภาษาเสริมผมก็ไม่ได้
ภาษา
สีเหลือง
yellow
ศรีราชา
ซอสพริก
ได้
สีเหลือง
Yellow
พระ
Monk
ระฆัง
Bell
ไม่เอาฮาเลยเอาถูกหมดเลย โอ้ยเก่งนะหน้าไปคนเดียวไปคนเดียวไปคนเดียวเก่งขนาดเนี้ย
พระ
มัง
เจ้าวาด
มังกี้
ลิง
เจ้าวาดเลี้ยงลิง
อ๋อเหรอพระ
Monk
เนน
เนน
เฮ้ยคุณช้าเนี่ย พระ
มัง
มกทายก
กูยังงงกับเนนเลยเนี่ย
ช้าดิ
พอกันเนเลย
ได้
เอาพระไหม
พระ
มัง
มกทายก
เขาไม่อยู่แล้วมั้ง
เนน
ยังเด็กอยู่มั้ง
เห็นไหม
ขอใหม่เอามา
ชอบ
พระ
มัง
พระประธาน
ใหญ่ไปมั้ง
ได้
เยี่ยม
ไปมึงเล่นตลกกูไม่พาไปแล้ว
นี่เอาเรื่องโกอินเตอร์ก่อน
ไม่แล้วพี่จะให้พวกผมทำอะไรอ่ะ
อย่างน้อยเอาคนมาสอนผสมภาษาก่อนก็ได้
ห้ามเล่นมุกนี้นะโบ๊ะไปนะโบ๊ะไปนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตักไปเยอะกับพี่ต้อยตักมานะเออเม
เอา
โอ้มึงกลัวอย่างนี้ตอนมึงเขียนมุกให้กูมึงไม่กลัวกูจะตายมั้งเลยนะ
งั้นมึงออกไป
กูไปก็ได้
ไปสิ
พาใครมาวันนี้
พาใครมาเอา
ไม่ใช่
พาใครมา
คือจริง ๆ แล้ว
ภาษาผมไม่ได้พี่ต้อยผมไม่เอาผมกลัว
ภาษาไม่ต้องกลัวเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ติดต่อนักร้องอินเตอร์ไว้แล้ว คือ
ใครวะนักร้องอินเตอร์
คืองี้พี่นุ้ยคนเนี้ยผมดูแล้วว่าถ้าไปอยู่กับบอลแล้วขึ้นเวทีที่เมืองนอกนะไม่เกินปีหนึ่งติดชาร์ตบิลบอร์ด
ติดเลยนะ
ชาร์ตบิลบอร์ด
โอ้โหที่ชาร์จแบตยังเสียอยู่เลยเนี่ยคมเรื่องมันยังไงต่อ
จะไปไหมล่ะ
ผมไม่กล้าผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
เอางี้ลองดูก่อน ถ้าเกิดว่าถูกใจหรือว่าคลิกเข้ากันหรือว่ามาแล้วร้องเป็นคู่เนี่ยไม่มีปัญหาอย่างที่เคยผ่านมาเนี่ย เราก็จะได้แบบโกอินเตอร์กันเลย ดีไหม
อำนะ อำนะบอกมี wireless และแข็งแรง อำคนนู้นคนนี้ต่างๆนานา
ลองดูก่อน
ได้
มาให้อาจารย์ปู่ลองดู
จตุรงค์
อ่ะไอ้เจี๊ยบจัดมา
ไปเรียกกันไป
อ่ะไอ้โจชัวบอกเบอร์โจชัวหน่อย พี่บอล
เรียกอะไรนะ
โจชัว ลองคุยกันก่อนนักร้องคู่เราต้องคุยกันนะน้อง
What is your name?
My name is Afufue Fue Fue Ne Tue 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 Bembi Osas. My name is Afufue Fue Fue Ne Tue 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 Bembi Osas.
มึงชื่ออะไร
ก็ชื่อกูเองแหละไอสัตว์
เฮ้ยแจ๊ด ศิลปินพี่
พูดไทยได้ด้วยเหรอ
นิดหน่อยครับผม
พูดไทยชัดป่ะ
ชัดกว่าพ่อมึง
เฮ้ย
สองดอกกันด้วย
จากใจเย็นศิลปินพี่ใจเย็น
ไม่มาจากประเทศอะไรยูมาจากประเทศอะไร
ในจีไซ
เฮ้ยเขามีไนจีเรีย
เอ้าเลียก่อนไซไม่ใช่เหรอพี่
ก็ไปซะเร็วเลยเหี้ยคว้าไม่ทัน
ตุ๊กกูจะปีเข้าไปแล้วใจหายแวบเลย
เป็นไง พี่นุ้ยทางตลกได้
ได้ด้วย
โบ๊ะบะได้เล่นตลกได้
โบ๊ะบะโก้เลยอ่ะดี
เอางี้ลองฟังดูก่อน
ไม่ใช่มาถือกีตาร์มาแล้วไม่เล่นไม่เป็นแล้วร้องไม่เป็นอะไรพี่มาตลกปะเนี่ย
เอาเพลงแรกก่อนโจชัว
ได้
เอาเพลงแรกคือผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ได้ครับผม
เฮ้ยไม่น่าชัดผมว่าไม่น่าร้องเพลงชัด
ก็ เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจมันแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง เหมือนเดิม
ถามจริง
เฮ้ยโจชัว
ชัว
ชื่ออะไรนะ
โจชัว
โจชัวโทษ
เดี๋ยวก็โดนตบชัวร์ๆพี่ ใกล้ๆด้วย
ถือว่าเก่งนะ
เก่งไหม
เก่งอะไรพี่
ร้องได้เล่นได้ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเพลงเลยแล้วกัน
หยอก
เพลงเขาเพิ่งปล่อยมา
เพลงอะไรพี่ผมไม่เคยฟัง
ชื่อเพลงพี่
หยอกหยอก
ผมไม่เคยฟังเลย
หยอก
ก็มันดังไม่พออ่ะโทษที
เอางี้เอางี้ วิมานโจชัว
ชีวิตเธอเลยคิดเองฉันจะร่วมบรรเลงและสร้างมันไปพร้อมกัน ไม่ต้องโทษสิ่งใดจับมือฉันและก้าวให้ไกลเตรียมตัวกระโดดเอาไว้ จะพาเธอลอยขึ้นไปบนฟ้าพาเธอโบยพาเธอหาขึ้นไป ในอากาศ จะพาเธอลอยขึ้นลำขอบฟ้าพาเธอโหยพาเธอหาวิมานบนสวรรค์ จะพาเธอลอยขึ้นมาจากดินพาเธอโบยพาเธอบินขึ้นไป บนดวงจันทร์ จะพาเธอลอยข้ามไปด้วยกันที่ฝั่งโน้นที่ฝั่งนั้นวิมาน ของเรา
เก่ง เอาไปเลย800พี่ขายให้
ทำไมถูกจังอะ ร้อนเงินเราอะ
พี่เมียเข้ามา
เฮ้ยนี่พาเมียมาด้วยเนี่ย
โอเคเอาโชว์
พี่นุ้ย ยอมได้ไง
ไอ้เขารู้ยังพี่เมื่อวาน
ไปไหนมาเนี่ย ไปรายการอะไรมาหัวท้ายใช่ไหม
เดี๋ยวมาหัวท้าย
เดี๋ยวปากกิ๊กรอนะ
ไม่เอาเอาเรื่องนี้ก่อนทำไม
หยอกให้น้องอยากมีสีสันมีรอยยิ้ม
เฮ้ยแต่ว่าเชื่อนะพี่เชื่อนะ เอ้ยคนไหนอะ
เรื่องที่ตกกลางไลฟ์ เรื่องที่ตกกลางไลฟ์
คนไหนลูกไอ้หนูเหรอลูก
นั่งคู่กันเลยนั่งคู่กันเลย พี่นุ้ยอยากมา
อยากไปทำไมอ่ะ
มานั่งกับแม่ลูกนะ
นั่งคู่กันเลยพี่นุ้ยมาเลย
ไหนลูก
เดี๋ยวโจชัวจะพูดอะไรพี่นุ้ยนะ
หน้าอย่าถอดสีนุ้ย
น้องมันน่ารัก
น่ารักไงคือบุ้งกี่น่ารักอะไรเงี้ย
ไม่ใช่บุ้งกี่
ชื่ออะไรอ่ะไม่คนที่มึงอุ้มมาคนนี้ใช่ไหมเล่าที่อุ้มพาดบ่าน่ะ
ชื่ออะไรบอกแม่เขาไป
ลูกว่าค่ะแม่
ลูกว่าโหดูสิตาย
ไม่ใช่ลูกว่าอย่างเดียวเมียว่าด้วย
เอางี้ดีกว่านะ วันนั้นนะแม่ไม่เห็นแต่บอกว่ามันเป็นภาพที่นั่นไปแล้วไหนมึงอุ้มโชว์กูดูอีกทีได้ ใจเลยเอาเลยอุ้มโชว์อีกทีนึงแล้วไหนอุ้มนะอุ้มยังไง
ไม่ดีแม่
มึงจะอุ้มไม่อุ้ม ยังไงพลาดยังไงพลาดยังไง
แค่นั้นนี่ทำอย่างไงแจ๊ค
นุ้ยหน้าอย่าถอดสีสิ
มึงนะไอ้โจชัวนะ เขาให้มาร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้มาอำพวกกูไอ้เวน
โจชัวร้องเพลงอะไรอะลูกแล้วเพลงของโจชัวเองเพลงอะไร
อุ้มไปตักได้ป่ะ
ได้
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้กีตาร์มา
ไหวเหรอ
ไหว
โจชัวไม่ต้องอุ้มหรอกแต่ว่าโจชัวสอนแม่เล่นไอ้นี่กว่ากีตาร์มันเล่นยังไงลูก เล่นยังไงกีตาร์ ไม่อยากเล่นกีตาร์ เออเนี่ยกูนั่งไปกูยังรู้สึกอะไรบ้าง เนี่ยยังรู้สึก
แล้วนั่งกับพี่นุ้ยอ่ะ
โอ้โหอีดอกขนาดแปรงฟันนะบอกตรงเลยอ่ะยังไม่รู้สึกอะไรเลยเจ็บที่เหงือกมากกว่าตรงอื่นไม่มีอะไรความรู้สึกอะไรเลย
โอ้ยดูถูก
แม่เขา แม่เดี๋ยวไปกินชาบูกัน
ดูถูกนี้โชว์
ขอบคุณมากนะอุตส่าห์มาเยี่ยมรายการ
ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ฮะมันทำไมอะมันจะออกหูหรือยังไง
พูดให้น้องมันให้ฮาสร้างสีสัน พอเช้าเล่นอะไรมันก็เงียบไงอยากให้น้องยิ้มไม่มีอะไร
แม่พูดตรงๆเลยนะบอลเพิ่งเว้นได้แค่2 วันเองบอล
เอ้าบอก2 เดือนพี่นุ้ย
โอ้
เฮ้ยพี่นุ้ย
โอ้พี่
มึงไม่ต้องอะไรแปรงฟันกูก็ไม่ได้พักอะก็คิดดูสิวันก่อนกูกำลังตรวจ ATK แล้วมาข้างหลังเลือดกำเดากูไหลอะคิดดูดิ ตรวจ ATK ก็ไม่ให้กูพักอะ
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ย เลย
เล่นอย่างนี้สิจ๊ะ เรานัดกันแล้วนะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ